เริ่มแล้วนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมเนตรคอปแมนนะครับวันนี้ก็สบายๆจินตนาการว่าอยู่ที่บ้านแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้ทุกคนสามารถชงกาแฟได้อร่อยที่บ้านแล้วนะครับผมจะมาให้สูตรวิธีการชง drip bag ให้อร่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยใครมีคำถามระหว่างที่ผมอธิบายก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าใครที่มี drip bag ที่บ้านอยู่แล้วก็เตรียมกามาใบหนึ่งเรามาทำด้วยกันเลยนะครับแชร์ประสบการณ์คนที่เคยดื่ม drip bag กันบ้างนะครับว่ามีประสบปัญหาอะไรบ้างนะครับว่ากาแฟจืดไปกาแฟจางไปบางทีติดขมวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธี drip ที่ถูกต้องกันแบบง่ายๆเลยผมจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมากเลยใช้แค่กาต้มน้ำใบเดียวกับแก้วที่ทานได้เลยนะครับไม่ต้องใช้สเกลไม่ต้องใช้กาเทพๆที่ต้องคอยควบคุมอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราสามารถที่จะ drip กาแฟอร่อยได้ด้วยกาต้มน้ำร้อนที่บ้านผมจะมีแบ่งเป็น3หัวข้อย่อยนะครับหัวข้อแรกคือผมจะให้สูตรการชงกาแฟดริปร้อนด้วย drip bag นะครับหัวข้อที่2ในวันนี้ผมจะมาดูว่าสูตรที่ผมให้ไปเนี่ยมันได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับครั้งแรกเนี่ยสูตรที่ให้ไปผมจะไม่ได้ใช้สเกลไม่ได้ใช้เครื่องชั่งอะไรเลยนะครับคือผมจะมีวิธีการกะชงเสร็จปุ๊บเรามาวัดกันนะครับด้วยเครื่อง refractometer เครื่องวัดค่าความเข้มข้นของกาแฟนะครับว่ามันอยู่ในช่วงมาตรฐานตามหลักของ SCA Specialty Coffee Association หรือเปล่าแล้วก็หัวข้อที่3สุดท้ายผมจะแถมสูตร Drip Bag แต่ทำเป็นเย็นได้นะครับวันนี้นะครับเราจะมีกาแฟซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Ricco Slowbar นะครับกล่องแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ในการสาธิตในวันนี้นะครับในกล่องนึงเนี่ยจะมีกาแฟอยู่5ตัวด้วยกันจะมีเป็นห้วยชมพู Fully Wash นะครับมีตากท่าสองยางนะครับเป็น Dry Process มีอมก๋อยเป็น Fully Wash เหมือนกันแล้วก็มีกาแฟนอกอีก2ตัวคือบราซิลเซราโดกับเอธิโอเปียยิกเชฟนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่240 บาทแต่วันนี้ราคาพิเศษอยู่ที่199 บาทใครสนใจก็พิมพ์คำว่า Drip Bag Ricco นะครับ RICCO เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินทักเข้าไปนะครับอย่างแรก กดต้มน้ำก่อนนะครับแล้วก็เตรียมแก้วมาสักใบหนึ่งแก้วอะไรก็ได้นะครับแก้วที่คุณดื่มที่บ้านประจำนะครับเราก็แค่ต้มจนมันถึงจุดเดือดที่ตัวกามันจะตัดเองแล้วก็หยิบซอง drip bag มาใบหนึ่งเอาห้วยชมพูแล้วกันนะครับห้วยชมพู ครับในกล่องนี้ก็จะมี5ซองเนาะอย่างที่เรียนไป ก็ฉีกเลยนะครับ พอแกะแล้วด้านในมันจะเป็นซอง drip bag แบบนี้นะฮะตัวนี้เป็นกาแฟเกรด Specialty Coffee นะครับคือเกรดที่ดูแลเป็นอย่างดีเลยพิถีพิถันนะครับ ฉีกซองด้านบนนะครับออก กลางซองนะครับ เขย่าเขย่านิดนึงให้ตัวผงกาแฟมันอยู่ในระดับเดียวกันนะครับเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในแก้วแบบนี้เลยฮะ มันจะมีตัว ล็อกของมันอยู่นะครับใครที่เคยทำอยู่แล้วก็น่าจะพอทราบนะครับทีนี้ปกติแล้วเราแค่รินไปเรื่อยๆบางทีก็รินพรวดไปเลยนะครับหลักการง่ายๆคือเราต้องพยายามดึงเวลาไว้นิดนึงเพราะข้อจำกัดของ drip bag คือมันไม่ได้มีตัวกรวย dripper ที่จะครอบคลุมในเรื่องของอุณหภูมิให้มันนิ่งการสกัดมันจะได้เยอะแบบที่มี dripper ไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่ควบคุมเวลาให้ดีคือเราพยายามยื้อเวลาไว้นะครับแต่ก็ไม่ได้นานมากเดี๋ยวผมให้สูตรเลยนะพอ เราต้มน้ำร้อนจนเดือดนะครับ เราเทได้เลยครับ step แรกนะครับเราจะเทน้ำครึ่งหนึ่งของตัว drip bag นะครับ ครึ่งหนึ่งของตัว drip bag step แรกนะครับเราจะเทกันแค่3ครั้งนะครับครั้งแรกเทไปแค่ครึ่งเดียว ครับ เรานับในใจ30วินาที นะครับ1 2 3 4 6 7 8 19 20ไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะขนาดนั้นนะครับก็คือพอเรานับถึง30วิเมื่อไหร่เราก็เทเลยนะฮะ พอ30วิแล้วนะครับ step ต่อไปคือครั้งที่2เทเต็มเลยครับ จนปิ่มนะครับแล้วก็พอแล้วก็รอน้ำไหลจน เกือบแห้งนะครับ พอมันเกือบแห้งแบบนี้แล้วนะครับเราก็เติมเข้าไปอีกรอบนึง นะครับ รอแห้งก่อนนะโอเคประมาณแฉะๆประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็เทไปอีกรอบนึงนะครับเต็มเหมือนกัน ปิ่มๆนะครับ เรียบร้อยรอน้ำไหลจนหมดก็คือได้ทานละนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับแค่นี้เองเราได้กาแฟ ใกล้เคียงกับที่ร้านเลยจะบอกว่าดีเท่าก็ไม่ได้เพราะมันจะเป็นการพูดเกินจริงไปนะครับจริงๆแล้วการดริปมันมีปัจจัยค่อนข้างเยอะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นการดริปกาแฟที่ง่ายที่สุดที่ทำได้ที่บ้านแล้วก็อร่อยด้วยประหยัดงบด้วยไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเลยโอเคเดี๋ยวผมลองชิมนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะเดี๋ยวเรามาลอง ทำสูตรนี้อีกรอบนึงแต่ครั้งเนี้ยเราจะใช้เครื่องในการช่วยวัดว่ามันได้ตรงตามมาตรฐานหรือเปล่านะครับอโรมาหรือกลิ่นที่มันออกมาตอนนี้นะครับก็จะคล้ายๆโทนคาราเมลเป็นโทนหวานๆสำหรับตัวห้วยชมพูนะครับมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นส้มนะครับพวกกรด citrus fruit ผลไม้ citrus fruit ครับ ใครที่ชอบความอ่อนโยนของกรดผลไม้ที่แบบไม่ได้พุ่งเกินไปตัวนี้จะตอบโจทย์มากเพราะว่ากรดเขาจะนวลๆเหมือนเรากินส้มที่สุกๆหน่อยนะครับจะมีความฉ่ำของกรดผลไม้อยู่นะครับแล้วก็เวลาเรากลืนเข้าไปนะหายใจอีกสักรอบสองรอบจะได้กลิ่นคล้ายๆคาราเมลติดมาบางๆตัวนี้คือห้วยชมพูนะครับอยู่ในกล่องนี้เหมือนกันใครอยากจะลองก็สั่งซื้อได้นะครับโอเคเรามาลองทำสูตรนี้อีกรอบหนึ่งแต่ครั้งนี้นะฮะเราจะใช้ตัวช่วยในการวัดคุณภาพนะครับเผื่อท่านใดมีคำถามว่าเอ้ยทำอย่างเงี้ยมันจะอร่อยจริงเหรอเราพูดด้วยหลักการวิทยาศาสตร์เลยโดยการใช้เครื่อง refractometer ในการวัดคุณภาพนะครับมาเดี๋ยวเราลองชงสูตรเดิมนี่แหละ ใช้กาแฟตัวเดิม พอเราดึงซองมาครั้งแรกนะครับมันจะมีผงกาแฟติดอยู่ตรงเนี้ยอย่าฉีกเลยนะหกนะครับเรา สะบัดสะบัดให้ตัวผงกาแฟทั้งหมดเนี่ยลงมาตรงข้างล่างก่อนนะครับแล้วเราก็ฉีก ข้างบน พร้อมนะครับน้ำต้มเดือดปุ๊บใส่ไปเลยครึ่งหนึ่ง ท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ เพราะว่าตอนครั้งแรกที่เรารินน้ำใส่ตัวผงกาแฟเนี่ยมันเป็นการ degas ก็คือ blooming มันคือ blooming นะครับคายแก๊สออกก่อนเพื่อที่จะให้สารละลายออกมาง่ายขึ้น เพราะตอนนี้ถ้าเกิดเราเทไปรวดเดียวเลย มันทำให้น้ำน่ะมันจะหลุดออกมาเลย โดยที่ไม่ได้ดึงสารละลายจากตัวกาแฟออกมานะครับเป็นขั้นตอนพื้นฐานในการดริปกาแฟทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นดริปแบบไหนก็ตาม เรารอ 30 วินาทีนะครับนับในใจนะครับใช้กาแฟตัวเดิมนะครับผมก็คือตัวห้วยชมพูนั่นเองแล้ว30 วิแล้วเทนะครับรอบหนึ่งจนเต็มนะครับ ปึ๊บ เราก็รอจนมันหมดนะครับเราเททั้งหมด3ทีครั้งแรกเทครึ่งหนึ่งอีก2ครั้งเทจนเต็มพอเทเต็มจนมันเริ่มหมดแล้วนะครับน้ำหมดก็เทไปอีกรอบนึง ดูว่าจะใกล้มาตรฐานของ SCA แค่ไหนนะครับพอน้ำหมดนะครับรอน้ำไหลจนหมดเลยนะ โอเคเสร็จแล้วนะครับทีนี้การวัดตัวนี้เราต้องรอให้มันอุณหภูมิ drop ก่อนนะครับอย่างแรกที่เราต้องการรู้ในการวัดค่าการสกัดนะครับคือเราต้องรู้ยิวเราเทน้ำมาทั้งหมดเท่าไหร่131นะเดี๋ยวผมจะกดในแอปพลิเคชันทิ้งไว้ผมจะใช้แอปพลิเคชันนะครับของ VST Coffee นะครับในการทำงานร่วมกับเครื่อง refractometer นะครับผมก็ใส่จำนวนกาแฟนะครับจำนวนกาแฟข้างซองเขียนว่า10 กรัมนะครับน้ำอยู่ที่130ทีนี้เราก็รออย่างเดียวคือรอกาแฟเริ่มกลับไปที่อุณหภูมิห้องนะครับแบ่งใส่แก้วเล็กไว้ก่อนน้องติวครับเอาไปผึ่งแอร์หน่อยครับระหว่างรอน้องติวลดอุณหภูมิตัวกาแฟนะครับก็ชิมอีกสักรอบหนึ่ง ใกล้เคียงเดิมมากๆใกล้เคียงกับแก้วแรกที่ผมทำเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคือเราควบคุมปริมาณน้ำด้วยการเท3ครั้งคือครั้งแรกเทครึ่งหนึ่งของตัวซองดริปนะครับเทแค่ครึ่งเดียวพอนะครับแล้วรอ30วินะครับเสร็จแล้วอีก2ครั้งเนี่ยเทจนเต็ม แล้วก็รอน้ำแห้งแล้วก็เทจนเต็มแล้วก็รอน้ำแห้งแค่นั้นเองง่ายๆเวลาโดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบ2 นาทีนะครับคุณก็จะได้ดื่มกาแฟแบบนี้ละเดี๋ยวมาดูว่าตรงมาตรฐานหรือเปล่านะครับวิธีการชิมกาแฟโดยทั่วไปเวลาเราต้องการประเมินรสชาติกาแฟเราชิม3ช่วงอุณหภูมินะครับช่วงแรกคือตอนอุณหภูมิร้อนๆอยู่71องศานะครับเราต้องการดูกลิ่นโดยรวมนะครับกับ after taste after taste คืออะไรเวลาเราดื่มกาแฟแล้วเนี่ยมันยังมีกลิ่นติดอยู่ตรงลิ้นเราไหมยังมี taste ที่หลงเหลือไหมรสชาติที่หลงเหลือไหมเดี๋ยวผมจะประเมินไปพร้อมๆกันนะครับตัวนี้เป็นห้วยชมพู fully wash นะครับ flavor โดยรวมนะครับผมได้คล้ายๆแก้วแรกคือมีความเป็นคาราเมลนะครับมีความเป็นส้มแล้วก็เวลาสูดเข้าไปเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเป็นดอกไม้บางๆนะครับแต่ก็จะไม่ได้รุนแรงมากก็ส่วน after taste เนี่ยจะค่อนข้างชุ่ม after taste ที่ควรจะเป็นคือเวลาเราดื่มเรารู้สึกคอไม่แห้งเรารู้สึกว่ามันชุ่มคอแล้วก็กลิ่นจะติดอยู่กับเรานานนะครับซึ่งตัวนี้ก็กลิ่นอาจจะไม่ได้นานมากแต่สะอาดมากครับสะอาดแล้วก็ชุ่มคอนะครับสำหรับตัวนี้ส่วนช่วงอุณหภูมิที่2นะครับ คือ50องศาลงมานะครับโดยทั่วไปแล้วก็คือเราชงแล้วเนี่ยรอสัก 2-3 นาทีก็จะดื่มอีกรอบหนึ่งนะครับ พออุณหภูมิ drop ลงนะครับ สิ่งที่เรารับได้มากขึ้น หรือปกติ tester เนี่ยหรือคนที่ประเมินคุณภาพจะประเมินคือ 1 acidity กรดของตัวกาแฟเป็นยังไงนะครับ 2 body นะครับเนื้อสัมผัสกาแฟเป็นยังไง 3 คือ balance กาแฟตัวนี้ทุกอย่างโดยรวมมันองค์ประกอบมัน synchronize หรือว่าเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหนอย่างแรกเลย acidity ตัวนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีความสว่าง ผมรู้สึกว่ามันสดชื่นมากก็คือ fresh นะครับแล้วก็มีกรดที่สอดคล้องกับกลิ่นที่ผมได้ก็คือส้มกรดมันออกมาเป็นพวกซิตริกนะครับกรดซิตริกจะคล้ายๆผลไม้ citrus ก็คือมะนาวส้มสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยที่มันมีความสว่างของกรดเยอะๆสูงๆนะครับแล้วก็ body ตัวนี้นะครับจะออกเป็นเนื้อเหมือนครีมมันเคลือบที่ลิ้นเรานะครับdensity ก็คือความหนาแน่นของ body เนี่ยอยู่ที่ช่วงกลางๆนะครับไม่ได้สูงไปไม่ได้ต่ำหลวมๆก็คืออยู่กลางๆ creamy นะครับก็คือมีตัวเคลือบลิ้นนะครับแล้วก็ balance ของแก้วนี้คือค่อนข้างที่จะกลมกล่อมถ้าใครที่ชอบความฟุ้งฟิ้งมากกว่านี้ชอบผลไม้กว่านี้ก็อาจจะชอบอีกตัวหนึ่งมากกว่าตัวนี้จะออกเป็นแนว balance balance นวลๆกรดไม่รุนแรงดื่มง่ายนะครับโอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทั้งหมดที่ผมพูดไปก็คือวิธีการประเมินคุณภาพนะครับแล้วก็ช่วงอุณหภูมิสุดท้ายคืออุณหภูมิห้องโดยทั่วไปแล้วเราก็จะดูในเรื่องของคุณภาพว่ามันยังอยู่กับเราไหมทุกอย่างที่เราสัมผัสได้เมื่อชิมครั้งแรกกับครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยตอนที่มันอุ่นมันควรจะอยู่กับเราเหมือนเดิมหรืออาจจะดีมากขึ้นด้วยก็ได้นะครับแล้วก็มันมีกลิ่นที่แปลกประหลาดติดมาไหมเพราะว่าอุณหภูมิตอนจบเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ากาแฟมี defect หรือมีรสชาติไม่ดีมันจะออกมาช่วงตอนที่มันอุ่นนะครับ หยอดใส่เครื่องนะครับ1.30 ความเข้มข้นอยู่ในช่วงมาตรฐานที่ SCA หรือองค์กรกาแฟกำหนดเลย Specialty Coffee Association นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกใช้เราเทโดยที่เราไม่ได้มีตาชั่งเราไม่ได้จับเวลานะครับเราได้ความเข้มข้นเท่ากับมาตรฐานสากลที่เขาดื่มกันทั่วโลกนะครับแล้วก็เรื่องของ extraction percent เมื่อกี้คืออันนี้คือความเข้มข้นอยู่ในมาตรฐานแล้ว extraction เนี่ยมันคืออีกหนึ่งตัวเลขที่บอกว่ากาแฟทั้งหมด10 กรัมเราเอาสารละลายออกมาได้เยอะแค่ไหนโดยมาตรฐานของทั่วโลกคือจะต้องอยู่ช่วง 18 ถึง 22% ตัวนี้อยู่ที่ 17.59 ซึ่ง 17.59 ถ้าปัดก็คือ 18% จะอยู่ในช่วงของมาตรฐาน SCA เลยนะครับเหลือไม่แค่ 0.40 นะครับ 0.40 ก็จะอยู่ในมาตรฐานแล้วแต่ซึ่งค่อนข้างที่จะ diff กันนิดเดียวนะครับสรุปง่ายๆการสกัดแบบที่ผมให้สูตรไปช่วงต้นคลิปคือเป็นการสกัดที่ง่ายแล้วก็อยู่ในช่วงมาตรฐานของ SCA นะครับซึ่งไม่ต้องกังวลเลยว่าจะต้องมานั่งชั่งต้องมานั่งนู่นนี่นั่นนะครับก็คือทำตามที่ผมบอกเลยต้มน้ำเดือดนะครับเท3ครั้งครั้งแรกเทครึ่งหนึ่งจน30 วินาทีแล้วก็เทครั้งที่2จนเต็มแล้วก็รอมันแห้งแล้วก็เทครั้งที่3จนเต็มรอแห้งดื่มได้เลยนะครับนี่คือวิธีการ drip แบบง่ายๆเลยที่บ้านโดยที่ไม่ต้องเสียค่าอุปกรณ์เพิ่มขึ้นนะครับใช้แค่ drip bag แล้วก็ตัวกาต้มน้ำใบเดียวเท่านั้นเองอันนี้น่าจะถึงจุดที่กาแฟมันเริ่มอุ่นแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ผมรู้สึกว่ากรดมันสว่างกว่าตอนที่มันร้อน โดยทั่วไปแล้วกรดมันควรจะสว่างกว่า แล้วก็เนื้อสัมผัสควรจะอยู่ที่เดิม จะต้องไม่ drop กาแฟที่อาจจะคั่วไม่ถึง หรือกาแฟที่มีมวลในตัวเม็ดน้อยเนี่ย บางทีอุณหภูมิ drop แล้ว density หรือว่าความหนาแน่นของ body จะหายไปทำให้กรดมันฉีกแหลมออกมา ซึ่งตัวนี้ยังคงอยู่นะครับ body ยังดีเหมือนเดิม โอเค ต่อมาคือสูตรเย็นนะครับใครอยากได้สูตรเย็นบ้าง ร้อนๆแบบนี้นะครับที่อยู่ที่บ้านเราดื่มกาแฟเย็นดีๆได้ด้วย drip bag โอเค เรามาชงอมก๋อยกัน อันนี้เป็น product ใหม่ของ Ricco Slowbar นะครับ กล่องหนึ่งนะครับจะมี 5 ซองแบบนี้เลย ตามนี้เลย 5 ซอง กล่องละ 240 บาท แต่โปรโมชั่นวันนี้อยู่ที่ 199 บาทนะครับ ทีนี้วิธีการชงเย็นนะครับ เราต้องใช้ปริมาณน้ำที่น้อยลงกับกาแฟเท่าเดิมเนาะ กาแฟในซองมันมี 10 กรัมอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาน้ำอุณหภูมิที่ร้อนอ่ะโดนน้ำแข็งมันก็จะละลายใช่ไหมเราต้องทดว่าน้ำแข็งมันจะละลายไปสักเท่าไหร่ ซึ่งนั่นแหละคือปริมาณน้ำที่เราจะทด จากสูตรร้อนคือเท 3 ครั้งนะครับ แต่สูตรเย็นเราจะเทแค่ 2 ครั้ง หรือถ้าอยากได้ความเข้มข้นกว่านั้นเท 3 ครั้งได้แต่ชงวิธีนี้ ถ้าเท 2 ครั้งคือเทครั้งแรกครึ่งหนึ่งเทครั้งที่ 2 เต็ม แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความเข้มข้นสูงกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยเหมือนเดิมนะครับสะบัดกาแฟไว้ข้างล่างก่อนครับ แล้วก็ฉีกซองกลิ่นมีความสดชื่นมากนะครับกรดอมก๋อยน่าจะรุนแรงกว่าห้วยชมพูนะครับมีความสดชื่นมากขึ้นนะครับไม่ใช้สเกลนะครับลืมไปไม่มีสเกลนะครับที่บ้านขี้เกียจต้มน้ำเสร็จปุ๊บเราเท 3 ครั้งเหมือนเดิม ถ้าเกิดต้องการความเข้มข้นนะครับแต่เทแค่ครึ่งเดียวพอ โอเครอ 30 วินาทีนะครับ ครบ 30 แล้วก็ รินครึ่งหนึ่งครับเราต้องการความเข้มข้นมากขึ้น สาเหตุที่รินแค่ครึ่งเดียวแล้วรอให้แห้งคือเราจะต้องการถ่วงเวลาเท่านั้นเองนี่คือเหตุผลนะครับเราต้องการถ่วงเวลาให้กาแฟอยู่กับน้ำนานขึ้นนะครับ รอจนแห้ง แห้งนะครับแล้วก็เทไปอีกครับครึ่งหนึ่ง ท่านใดสนใจนะครับพิมพ์ว่าสนใจด้านล่างนะครับอย่าลืมนะครับเป็นโปรพิเศษนะครับช่วงนี้นะครับเพียง199 บาทเองตกซองละ40 บาทคุณได้ดื่มกาแฟ Specialty Grade นะครับด้วยมาตรฐาน SCA รองรับชงแบบที่ผมให้ไปจะได้ ค่าตามมาตรฐาน SCA เลยนะครับ ชิปเรียบร้อย เราจะได้น้ำเท่านี้นะฮะไม่ต้องตกใจนะครับถูกต้องแล้วฮะน้ำเท่านี้แหละเราจะมีน้ำแข็งลงไปน้ำแข็งมันจะละลายอีกนะครับสีความเข้มข้นนะครับนี่คือเหตุผลที่เราใช้ปริมาณน้ำน้อยลงแล้วก็ยื้อเวลาให้มันอยู่กับน้ำนานขึ้นนะครับสารละลายก็จะออกมาเยอะนะครับแล้วก็ความเข้มข้นจะเยอะขึ้นนะเพราะสัดส่วนของน้ำน้อยลงนะครับทีนี้เราเอาน้ำแข็งนะครับใส่เข้าไปแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะครับทิ้งไว้อีก2นาทีแต่ถ้าเกิดรีบนะครับน้องติวครับไปผึ่งแอร์ <laughs> ถ้าเกิดอยู่ที่บ้านก็คือเอาทิ้งไว้สักหน่อยนะ2นาที ถ้าให้ดีเลยเอาไปแช่ห้องฟิตแช่ห้องฟิตนาทีหนึ่งแล้วค่อยใส่น้ำแข็งสาเหตุที่ทำแบบนั้นคือเราต้องการให้น้ำแข็งละลายน้อยลงนะครับให้อุณหภูมิตัวกาแฟ drop ลงนะครับ drip กาแฟได้อร่อยโดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์เลยใช้แค่กาน้ำร้อน drip bag นี่แหละครับตอบโจทย์มากสำหรับใครที่อยู่คอนโดใครที่แคมปิ้งบ่อยๆนะครับไปโรงแรมไปพักสัมมนานู่นนี่นั่นบ่อยๆนะครับต้องการดื่มกาแฟดีๆหาร้าน specialty ยากซื้อไปเลยกลับบ้านไปพกติดกระเป๋าสะดวกในโรงแรมมีกาน้ำร้อนต้มอยู่แล้วแล้วก็แค่หาแก้วมารินใส่3ทีจบนะครับสนใจสามารถที่จะพิมพ์ว่าสนใจได้เลยนะฮะ240 บาทเหลือแค่199 บาทนะครับมี5ซอง แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ โอ้ย6น้ำแข็งจะละลายไม่เยอะนะเพราะว่าเรา drop อุณหภูมิของกาแฟไปแล้วนะครับมันทำให้ดูสียังเข้มอยู่เลยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเราชงแล้วเราใส่เลยเนี่ยสีไม่เข้มแค่นี้เท่านี้แน่นอนนะครับอากาศร้อนๆนะครับดื่มกาแฟดริปเย็นๆ สดชื่นมากเพราะว่าอมก๋อยเนี่ยมีกรดที่สดชื่นอยู่แล้วนะครับมีกรดคล้ายๆมะขามนะครับมีความเปรี้ยวแบบน้ำลายแตก มีความหวานอมบางๆนะครับผมรู้สึกว่าพอกลืนแล้วก็ปล่อยไป after taste มันมีกลิ่นนานขนาดเป็นเย็นนะปกติแล้ว after taste เนี่ยถ้าเป็นกาแฟเย็นเนี่ยมันจะอยู่ไม่นานแต่ตัวนี้อยู่นานเลยนะเป็น feel แบบความหวานนะครับวานิลานะครับคาราเมล เท่านี้เองครับวิธีการชงกาแฟดริปให้อร่อยสำหรับใครที่มาไม่ทันนะครับดูย้อนหลังได้สรุปง่ายๆคือชงร้อนกางตัว drip bag เสร็จปุ๊บเทน้ำใส่ drip bag ครึ่งหนึ่งรอ30วินาที30วิเสร็จปุ๊บใส่จนเต็มแล้วก็แห้งแล้วก็ใส่อีกรอบหนึ่งเท3ครั้ง ส่วนเย็นนะครับเย็นถ้าให้ความเข้มข้นระดับนี้นะครับเทครึ่งเดียวเหมือนเดิมนะครับรอ30วิครั้งที่2ก็เทแค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็รอจนแห้งแล้วครั้งที่3ก็เทแค่ครึ่งเดียวรอจนแห้งก็จะได้ความเข้มข้นแล้วก็นำตัวน้ำกาแฟเนี่ยเข้าตู้เย็นก็ได้ห้องฟิตสัก1นาทีหรือจะทิ้งไว้สัก2นาทีก็ได้แล้วค่อยใส่น้ำแข็งนะครับก็จะได้ความเข้มข้นที่ต้องการสำหรับท่านใดสนใจตัว Product นะครับกล่องหนึ่ง นะครับมี5ซองนะครับ Ricco Slowbar กล่องละ240 บาทอันนี้คือราคาปกติแต่สำหรับวันนี้ราคาอยู่ที่199 บาทเท่านั้นนะครับก็จะมีเอธิโอเปียนะครับ เอธิโอเปียเป็นยิกเชฟนะครับ dry process ก็จะมีกลิ่นคล้ายๆ jasmine นะครับ jasmine มะลิแล้วก็สตรอเบอรี่มีคล้ายๆเป็นองุ่นขาวมีกลิ่นน้ำผึ้งมาบางๆนะครับอันนี้คือเอธิโอเปียนะฮะ มีบราซิลนะครับจะเป็นแค่2ตัวที่เป็นกาแฟนอกนะครับ บราซิลก็จะออกเป็นโทนช็อกโกแลตถั่วคาราเมลสำหรับคนที่ไม่ต้องการความเปรี้ยวเยอะหรือวันไหนเราอยากจะดื่มกาแฟนวลๆ creamy creamy body ดีๆก็ชงตัวนี้ได้นะครับบราซิลแล้วก็เมื่อกี้อมก๋อยนะครับสดชื่นมากออกเป็นโทนแบบผลไม้เมืองร้อนเลยครับ tropical fruit ก็จะมีมะขามอย่างที่ผมสัมผัสได้นะครับ body เหมือนชานะครับสดชื่นมากแล้วก็ after taste สะอาดยาว นะครับตากนะครับตากจะเป็นตัวที่หวือหวามากกลิ่นค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนะฮะแต่เป็นกลิ่นที่ดีนะคล้ายๆแบบผลไม้สีเหลืองๆแล้วก็มีโทนแบบเบอร์รี่มาด้วยนะครับแล้วก็เมลอนอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งในตัวโปรดของผมเหมือนกันครับตากตัวสุดท้ายก็คือห้วยชมพูเป็นตัวพระเอกของเรานะครับห้วยชมพูเนี่ยจะเป็นกาแฟที่เราส่งประกวดเมื่อปี 2019 นะครับได้ติด top 5 ของอาเซียนมานะครับก็จะเป็นตัวที่ balance มากกลมกล่อมมากนะครับในกล่องนี้มีครบทั้ง 5 ตัวนะครับสามารถที่จะสับดื่มกันได้ถ้าเกิดเบื่อนะครับสำหรับวันนี้ผมเมธนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์นะครับเป็นเทคนิคดีๆสำหรับดริปกาแฟที่บ้านง่ายๆด้วยซองดริปแล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากเลยวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ